พื้นที่ตรงนี้ถ้าลมมาแรงถ้ามะม่วงเอากิ่งมาปลูกรากมันฝอยมันจะไม่อยู่ไม่มีรากแก้ว
ไม่อยู่ อ๋อ ต้องเอาเป็นที่เพาะเมล็ด
ใช่เพราะพอมาได้ปีหนึ่งก็เสียบยอดเลย2,000เนี้ย
ค่ะ
มี เขียวเสวยบ้างน้ำดอกไม้บ้าง
ดีเลย
มีสองสายพันธุ์
<laughs> หนึ่งต้นมีสองสามสายพันธุ์ยิ่งดี
เนี่ยติดตาเสียบยอดเลยเอาพันธุ์นู้นพันธุ์นี้มาติด เนี่ยมันก็จะมีเนี่ยมัน
ปีนี้ลูกดกไหม
ดกปีแล้วดกเนี่ยปีแต่ปีนี้ทำละทำรุ่น ที่ของนายเดชเขาเนี่ยเขาจะปลูกบ้านแล้วก็ผมขุดบ่อเขาก็ขอดินขึ้นมาเนี่ย
อ๋อ เอาดินขึ้นมาถมไว้
เขาต้องการ ให้สูง แล้วตอนนี้แก้วมังกรตรงนี้ปีแล้วมันเป็นเชื้อราแล้วผมก็เลยรื้อออกแล้วให้คนงานรื้อออกแล้วเดี๋ยว
อ๋อ
ไถพรวนดินรถไถเรามีใบผานใบเรามีหมดมันเป็นเขาใช่ไหมครับ
ค่ะ
เวลาเราจะดูอะไรเราจะดูเห็นชัด
วิว360องศาค่ะตรงนี้
ครับพี่ครับ ก็จะเริ่มไถดินดันดินลงไป ดันดินไปปรับดินให้ลานเขาใหญ่ขึ้น
ดีเลย อืม
เนี่ยแล้วตรงเนี้ยเราก็เจาะบาดาลแล้วมี submerse ทำน้ำเนี่ยขึ้นไปเก็บในชั้นนู้น30,000 ลิตร
อื
เนี่ย
ม
แล้วตัวนี้ก็เป็นแผงโซลาร์เซลล์มีปั๊มน้ำขึ้นไปรถ ที่ของนายเดชเขาเนี่ยเขาจะปลูกบ้านแล้วก็ผมขุดบ่อเขาก็ขอดินขึ้นมาเนี่ย
อ๋อเอาดินขึ้นมาถมไว้
เขาต้องการ ให้สูง 2,000 เนี่ย
ค่ะ
มี เขียวเสวยบ้างน้ำดอกไม้บ้าง
ดีเลย
มีสองสายพันธุ์
<laughs> หนึ่งต้นมีสองสามสายพันธุ์ยิ่งดีโอ้ที่โอ้ตรงนี้ก็สูงเหมือนกันนะเนี่ย
เนี่ยจุดเนี้ยสูงเขาต้องการให้สูงเขาจะดูวิวธรรมชาติเนี่ยลองดูเนี่ยลองมองมาเนี่ย
อ๋อ
สวยมาก
วิวสวยมาก
วิวสวยมาก แล้วตัวนี้ก็เป็นแผงโซลาร์เซลล์มีปั๊มน้ำ ขึ้นไปรถ
นี่มะม่วงก็คือต้องเป็นรากแก้วทุกต้นเลย แล้วใช้เสียบยอดเอา
ต้นครับ ทุกต้นครับ
อ๋อทุกต้น
แล้วก็มาเสียบยอดเอาพันธุ์นู่นพันธุ์นี่มาเสียบแล้วแต่เนี่ยบางทีบางต้นมีมันเป็นเขาใช่ไหมครับ
ค่ะ
เวลาเราจะดูอะไรเราจะดูเห็นชัด
วิว360องศาค่ะตรงนี้
ครับพี่ครับ มะม่วงมันขุนสี
อ๋อมะม่วง
มันขุนสีนะดอกไม้มะม่วงเนี่ย
มันบาง
ด้านล่างนี่ก็เป็นไม้หนา 2,000 เนี่ย
ค่ะ
มี เขียวเสวยบ้างน้ำดอกไม้บ้าง
ดีเลย
มีสองสายพันธุ์
<laughs> หนึ่งต้นมีสองสามสายพันธุ์ยิ่งดี
ไอ้คนเดี๋ยวจะปลูกเงาะตรงนี้เพิ่ม แต่ส่วนตรงเนี้ย ปลูกเงาะไอ้ตรงนี้เอาไว้รอเดี๋ยวเขา ลื้อตรงนี้เสร็จครับไอ้คนเดี๋ยวจะปลูกเงาะตรงนี้เพิ่ม แต่ส่วนตรงเนี้ย ปลูกเงาะไอ้ตรงนี้เอาไว้รอเดี๋ยวเขา ลื้อตรงนี้เสร็จครับก็จะเริ่มไถดินดันดินลงไป ดันดินไปปรับดินให้ลานเขาใหญ่ขึ้นไถ
อ๋อ
ฝั่งนี้ก็เป็นสวนปาล์มผมจะ เอาไว้ปลูกบ้านตรงนี้หลังหนึ่งของผมเอง
อ
เล็กืๆเอาไว้อยู่
ม
จ้ะ
บั้นปลายชีวิต
จ้ะ
แล้วฝั่งนี้ก็เป็น ป่า แล้วระหว่างข้างทางผมก็ทำที่พักไว้เวลาเหนื่อยก็นั่งพักเพราะว่าแต่ก่อนปลูกมะนาวต้องพันบ่อลงทุนไปล้านกว่าบาทแต่ไม่ได้ผล
พ่ออันนี้
มะม่วงมันขุนศรี
อ๋อมะม่วง
มันขุนศรีนะดอกไม้มะม่วงเนี่ย
มะม่วงก็เยอะ
มันบาง
ป่า แล้วระหว่างข้างทางผมก็ทำที่พักไว้เวลาเหนื่อยก็นั่งพักเพราะว่าแต่ก่อนปลูกมะนาวต้องพันบ่อลงทุนไปล้านกว่าบาทแต่ไม่ได้ผล
พ่ออันนี้
มันเป็นเขาใช่ไหมครับ
ค่ะ
เวลาเราจะดูอะไรเราจะดูเห็นชัด
วิว360องศาค่ะตรงนี้
ครับพี่ครับ พื้นที่ตรงนี้ถ้าลมมาแรงถ้ามะม่วงเอากิ่งมาปลูกรากมันฝอยมันจะไม่อยู่ไม่มีรากแก้ว
ไม่อยู่ อ๋อต้องเอาเป็นที่เพาะเมล็ด
ใช่เพราะพอได้ปีหนึ่งก็เสียบยอดเลย
ขุนสีอร่อย
มัน
มันคุณเสียอร่อยมะม่วง
เราปลูกเนี่ย
มันกินเป็น
เราซื้อไอ้มะม่วงแก้วมาใช่ไหมครับแก้วขมิ้นที่มีรากอะรากแก้วเพราะที่นี่แหละ
ค่ะ ค่ะ
ใช่
ฉีดยาเดี๋ยวทำละปีนี้จะดกกว่า
มันบางขุนศรีอ่ะกินเป็นน้ำปลาหวานอร่อยมาก
อันนี้ก็เป็นหลักแก้วมังกรนะ ด้านนู้นด้านไม้นาด้านเงาะเขาผมก็วางระบบให้ทั้งหมด ตัวนี้40,000 กว่าบาท เราเซล ละ
ใช่
ฉีดยาเดี๋ยวทำละปีนี้จะดกกว่า
มันบางขุนศรีอ่ะกินเป็นน้ำปลาหวานอร่อยมาก
อันนี้ก็เป็นหลักแก้วมังกรนะ
โอ้ที่โอ้ตรงนี้ก็สูงเหมือนกันนะเนี่ย
เนี่ยจุดเนี้ยสูงเขาต้องการให้สูงเขาจะดูวิวธรรมชาติเนี่ยลองดูเนี่ยลองมองไปเนี่ย
อ๋อ
โอ้วิวสวยมากเป็นวิว
สวยมาก วิวสวยมาก แล้วตัวนี้ก็เป็นแผงโซลาร์เซลล์มีปั๊มน้ำ ขึ้นไปรดไอ้พวกนี้เดี๋ยวจะปลูกเงาะตรงนี้เพิ่ม แต่ส่วนตรงเนี้ย ปลูกเงาะไปแล้วดินตรงนี้เอาไว้รอเดี๋ยวเขา ลื้อตรงนี้เสร็จปั๊บ
โอ้ที่โอ้ตรงนี้ก็สูงเหมือนกันนะเนี่ย
เนี่ยจุดเนี้ยสูงเขาต้องการให้สูงเขาจะดูวิวธรรมชาติเนี่ยลองดูเนี่ยลองมองไปเนี่ย
อ๋อ
โอ้วิวสวยมากเป็นวิว
สวยมาก วิวสวยมาก ด้านล่างนี่ก็เป็นไม้หนา อันนี้ปลูกทุเรียนนะแล้วก็ผมก็ปลูกกล้วยแซม
กล้วยงามไหม
ชมสวนที่เขาใหญ่
อืม
กล้วยแซม
กล้วยงามมั้งพ่อนะ
นี่ก็เป็นโรงรถ
อืม
จอดรถเขาก็จะรถไถดินกันดินออกไป กันดินมาปรับดินให้ลานนี้ใหญ่ขึ้น
ดีเลย อืม
เนี่ยแล้วตรงเนี้ยเราก็เจาะบาดาลแล้วมี submerse ปั๊มน้ำเนี่ยขึ้นไปเก็บที่ชั้นนู้น30,000 ลิตร
อืม
เนี่ย ด้านนู้นด้านไม้นาด้านเงาะเขาผมก็วางระบบให้ทั้งหมด ตัวนี้40,000 กว่าบาท เราเซล ด้านล่างนี่ก็เป็นไม้หนา นี่น่ะ อันนี้ปลูกทุเรียนนะแล้วก็ผมก็ปลูกกล้วยแซม
กล้วยงามไหม
ชมสวนที่เขาใหญ่
อืม
กล้วยแซม
กล้วยงามค่ะพ่อ
นี่ก็เป็นโรงรถ
อืม
จอดรถครับ
จ้า
ที่นี้มัน 360 องศาเนี่ยมองไป
อืม อ๋อ
สวย
อ๋อ
ใช่
ใช่
คือซื้อที่เนี่ย เราซื้อที่อยู่บนเนินไถ
อ๋อ
ฝั่งนี้ก็เป็นสวนปาล์มผมจะเอาไว้ปลูกบ้านตรงนี้หลังหนึ่งของผมเอง
อื
เล็กๆเอาไว้อยู่
ม
จ้ะ
บั้นปลายชีวิต
จ้ะ
แล้วฝั่งนี้ก็เป็น ป่า แล้วระหว่างข้างทางผมก็ทำที่พักไว้เวลาเดินเหนื่อยๆก็นั่งพักเพราะว่าแต่ก่อนปลูกมะนาวต้องพันบ่อลงทุนไปล้านกว่าบาทแต่ไม่ได้ผล
พ่ออันนี้
เนี่ย
อ๋อ
ติดตาเสียบยอดเลยเอาพันนู้นพันนี้มาติด
อ๋อ
เนี่ยมันก็จะมีประมาณ
ปีนี้ลูกดกไหม
ดกปีแล้วดกเนี่ยปีแต่ปีนี้ทำละทำรุ่นก็จะเริ่มไถดินกันดินออกไป การดินมาปรับดินให้ลานเขาใหญ่ขึ้นมันเป็นเขาใช่ไหมครับ
ค่ะ
เวลาเราจะดูอะไรเราจะดูเห็นชัด
วิว360องศาค่ะตรงนี้
ครับ มะม่วงมันขุนสี
อ๋อมะม่วง
มันขุนสีน้ำดอกไม้มะม่วงเนี่ย
มะม่วงก็เยอะนะ
มันบาง
ด้านล่างนี่ก็เป็นน้อยหนา น้อยหนา ไม่ควรเดี๋ยวจะปลูกเงาะตรงนี้เพิ่ม แต่ส่วนตรงเนี้ย ปลูกเงาะไปแล้วดินตรงนี้เอาไว้รอเดี๋ยวเขา ลื้อตรงนี้เสร็จ2,000เนี่ย
ค่ะ
มี เขียวเสวยบ้างน้ำดอกไม้บ้าง
ดีเลย
มีทั้งสองสายพันธุ์
<laughs> หนึ่งต้นมีสองสามสายพันธุ์ยิ่งดี
ไม่ควรเดี๋ยวจะปลูกเงาะตรงนี้เพิ่ม แต่ส่วนตรงเนี้ย ปลูกเงาะไปแล้วดินตรงนี้เอาไว้รอเดี๋ยวเขา ลื้อตรงนี้เสร็จ ด้านล่างนี่ก็เป็นน้อยหนา น้อยหนา
นี่มะม่วงก็คือต้องเป็นรากแก้วทุกต้นเลยแล้วใช้เสียบยอดเอา
ต้นครับ ทุกต้นครับ
อ๋อทุกต้น
แล้วก็มาเสียบยอดเอาพันธุ์นู่นพันธุ์นี่มาเสียบแล้วแต่เนี่ยบางทีบางต้นมันมีไถ
อ๋อ
ฝั่งนี้ก็เป็นสวนปาล์มผมจะเอาไว้ปลูกบ้านตรงนี้หลังหนึ่งของผมเอง
อื
เล็กๆเอาไว้อยู่
ม
จ้ะ
บั้นปลายชีวิต
จ้ะ
แล้วฝั่งนี้ก็เป็น2,000เนี่ย
ค่ะ
มี เขียวเสวยบ้างน้ำดอกไม้บ้าง
อ๋อ
ดีเลย
มีทั้งสองสายพันธุ์
<laughs> หนึ่งต้นมีสองสามสายพันธุ์ยิ่งดี
เขาซื้อกิ่ง
ก็ไม่สูงนะเนาะโอ้
มายังไง เนี่ ยสองสามต้นเนี่ยสามต้น
อืม
เออพื้นที่ลุ่มของพ่อนะก็กล้วยก็งาม
รุ่นแล้ว
ชมสวนนี่มะม่วงก็คือต้องเป็นรากแก้วทุกต้นเลยแล้วใช้เสียบยอดเอา
กล้วยงา ต้นครับ ทุกต้นครับ
อ๋อทุกต้น
แล้วก็มาเสียบยอดเอาพันธุ์นู่นพันธุ์นี่มาเสียบแล้วแต่เนี่ยบางทีบางต้นมันมี แล้วตัวนี้ก็เป็นแผงโซลาร์เซลล์มีปั๊มน้ำขึ้นไปรถก็จะเริ่มไถดินกันดินออกไป การดินมาปรับ ให้ลานเขาใหญ่ขึ้นพื้นที่ตรงนี้ถ้าลมมาแรงถ้ามะม่วงเอากิ่งมาปลูกรากมันฝอยมันจะไม่อยู่ไม่มีรากแก้ว
ไม่อยู่ อ๋อต้องเอาเป็นที่เพาะเมล็ด
ใช่เพราะเบอร์มาได้ปีหนึ่งก็เสียบยอดเลย ด้านนู้นด้านน้อยนาด้านเงาะเขาก็วางระบบทั้งหมด ตัวนี้4 ของป่า แล้วระหว่างข้างทางผมก็ทำที่พักไว้เวลาใครเหนื่อยก็นั่งพักเพราะแต่ก่อนปลูกมะนาวต้องพันบ่อลงทุนไปล้านกว่าบาทแต่ไม่ได้ผล
พ่ออันนี้
พื้นที่ตรงนี้ถ้าลมมาแรงถ้ามะม่วงเอากิ่งมาปลูกรากมันฝอยมันจะไม่อยู่ไม่มีรากแก้ว
ไม่อยู่ อ๋อต้องเอาเป็นที่เพาะเมล็ด
ใช่เพราะเบอร์มาได้ปีหนึ่งก็เสียบยอดเลย ด้านนู้นด้านน้อยนาด้านเงาะเขาก็วางระบบทั้งหมด ตัวนี้4 ด้านนู้นด้านน้อยนาด้านเงาะเขาก็วางระบบทั้งหมด ตัวนี้4 เขาซื้อกิ่ง
ก็ไม่สูง
มันไง